ที่เรารู้สัดส่วนของแป้งและน้ำตาลที่เราต้องกินต่อวัน ต้องคุมแป้งนะคะ คุมกลุ่มคาร์โบไฮเดรตต้องทานไม่เกิน 3-4 ส่วน อันนี้สำคัญมากๆนะคะ พอน้องเขาทราบปุ๊บ เฮ้ย ผมคุมผิดมาตลอดนะคะ มันเป็นเรื่องที่ง่ายๆแต่เราอาจจะไม่รู้ใน รายละเอียดก็ได้นะคะว่าไอ้คุมแป้งคุมน้ำตาลที่ว่าเนี่ยต้องคุมอย่างไรนะคะ บางคนเนี่ยคุมข้าวก็จริงนะ แต่กินข้าวโพดเพิ่ม คุมข้าวทานน้อยลงแต่ยังน้อยลงไม่ถึงสัดส่วนที่เหมาะสม อันนี้ก็ ยังไม่ผ่านนะคะ และก็จะยังทำให้ภาวะดื้ออินซูลินนั้นยังมีอยู่ เรื่องของคาร์โบไฮเดรตที่นี้บอกว่าท่านใดที่มีค่าน้ำตาลเกินและอยากคุมค่าน้ำตาลให้กลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติ คุมอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่3 ถึง 4 ส่วนนะคะ ถ้าเทียบเป็นข้าวนะ1ส่วนคืออะไร คือข้าวสวย1ทัพพี คือข้าวสวย1ทัพพีนะคะ คุณมีโควต้าวันละ เอาขอเลขเดี่ยวๆนะ เอาเป็น4ทัพพีนะคะ แต่ถ้าผู้หญิงแนะนำ3นะ ผู้ชายแนะนำ4นะคะ4ทัพพีสมมติเราคุยกันที่เลข4ทัพพีนะคะ เพราะฉะนั้นคุณมีโควต้าอยู่ที่วันละ4ส่วน หรือเทียบเป็นข้าวสวย4ทัพพี4ทัพพีนะคะ ถ้าวันนั้นอยากกินข้าวโพดต้ม ข้าวโพดต้มอนุญาตให้กินได้ครึ่งฝักค่ะ และครึ่งฝักนั้นนับเป็น1ส่วนค่ะ ดังนั้นเมื่อหักข้าวโพดต้มออกไป1ส่วนแล้วเหลือโควต้าเท่าไหร่คะ เหลือโควต้าอยู่3ส่วนค่ะ ว่าวันนั้นอยากทานชมพู่จังเลย ทานชมพู่สัก1ส่วนนะคะ ก็คือ ประมาณจานกาแฟนะคะ จานกาแฟเล็กๆนะ จานกาแฟสมัยปัจจุบันไม่เอานะคะ จานกาแฟใหญ่มากเลย อันนั้นไม่ได้นะ ต้องเอาจานกาแฟปกติไซส์ปกติเล็กๆนะคะ ประมาณ1จาน ถ้าเป็นชมพู่แดงปัจจุบันเนี่ยนะมันอาจจะหั่นได้ประมาณ4ชิ้นนะคะ นั่นคือ1ส่วนแล้วนะ1ส่วนนับเป็นคาร์โบไฮเดรต1ส่วนนะคะ ดังนั้นถ้าวันนั้นทานข้าวโพดครึ่งฝัก ชมพู่สัก1จานเล็กนะคะ เหลือโควต้า ข้าวแป้งน้ำตาลกี่ส่วนคะ2ส่วนเท่านั้นเอง เหลือโควต้าคาร์โบไฮเดรตแค่2ส่วนเท่านั้นเอง วันนั้นคุณทานข้าวได้2ทัพพีนะคะ มันก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆค่ะ ที่ถ้ากดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ คุณจะได้เทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ ไว้ดูแลสุขภาพหัวใจของคุณแบบครบวงจรเลย ถ้าอยากหลีกเลี่ยงโรคหัวใจนะคะ ต้องคุมเบาหวานให้อยู่ เพราะโรคหัวใจเป็นภาวะแทรกซ้อนหนึ่งของโรคเบาหวานนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆนะคะ ในการดูแลสุขภาพนะคะ เป็นข้อมูลที่ผ่านการรวบรวมค้นคว้าและเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆนะคะ ในการดูแลสุขภาพนะคะ เป็นข้อมูลที่ผ่านการรวบรวมค้นคว้าและเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้